HeavyRainCat Podcast คุณกำลังฟังรวมเรื่องเล่าผี เรื่องลี้ลับ และตำนานเฮี้ยนที่ยังไม่มีใครลืม ความกลัวบางอย่างอธิบายไม่ได้ และบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่า
ลองนึกภาพตามนะครับ เงาดำๆสูงๆเสียดฟ้าในคืนเดือนมืดๆ แล้วก็มีเสียงโหยหวนบาดลึก วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกเรื่องเปรตกันครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องผีๆที่น่ากลัวอย่างเดียว แต่เป็นภาพสะท้อนความเชื่อเรื่องกรรม แล้วก็คำสอนที่เราอาจจะคุ้นเคยกันดี เราจะมาดูกันว่า เปรตคือใครกันแน่ ลักษณะเป็นยังไงทำไมถึงอยู่ในวัฒนธรรมไทยเรามานาน แล้วเรื่องพวกนี้มันบอกอะไรกับเราจริง
คือคำว่าเปรตเนี่ยนะคะ ถ้าว่าตามรากศัพท์มันมาจากภาษาบาลี คือคำว่าเปตะค่ะ
ๆ เปตะ
ใช่ค่ะ ซึ่งแปลตรงตัวก็คือผู้ล่วงลับไปแล้ว แต่ว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยจะเจาะจงไปถึงผู้ที่ไปเกิดในอบายภูมิ
อบายภูมิ
ค่ะ เป็นภพภูมิที่บอกว่าเต็มไปด้วยความทุกข์ทรมาน ซึ่งก็เป็นผลมาจากกรรมไม่ดีที่ทำไว้ตอนเป็นมนุษย์นะคะ โดยเฉพาะกรรมที่เกี่ยวกับความโลภมากๆ ความตระหนี่หรือว่าการไปเบียดเบียนคนอื่น หรืออกตัญญู
ครับ คือภาพจำของเปรตนี่ชัดเจนมากเลยนะครับ อย่างที่ว่าร่างกายสูงใหญ่มากๆ เหมือนต้นตาล
ใช่ค่ะ สูงสูง
แต่กลับมีปากเล็กนิดเดียวเท่ารูเข็ม แล้วก็ท้องป่องๆ มือเท้ายาวๆ ผอมโซ แล้วก็ที่สำคัญคือเสียงร้องโหยหวน
เสียงนี้เป็นเอกลักษณ์เลย
ใช่ครับ แล้วก็เขาว่ากันว่าชอบออกมาตอนกลางคืน ตามวัด ตามป่าช้าหรือที่เปลี่ยวๆ
ค่ะ ซึ่งลักษณะทางกายภาพที่ว่ามาทั้งหมดนี้นะคะ มันไม่ใช่แค่ให้ดูน่ากลัวเฉยๆนะ แต่มันเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่สะท้อนกรรมโดยตรงเลย อย่างปากเท่ารูเข็มเนี่ย ก็อาจจะเชื่อมโยงกับการพูดจาไม่ดีทำร้ายคนอื่นด้วยคำพูด หรืออาจจะหมายถึงความตระหนี่มากๆ ไม่ยอมให้ทานจนตัวเองต้องอดอยาก
อ๋อ ครับครับ
ส่วนท้องที่ป่องๆ ก็อาจจะสะท้อนความโลภที่ไม่รู้จักพอ แบบว่าอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุดอะไรแบบนั้นค่ะ แล้วก็ยังมีเปรตประเภทอื่นๆ อีกนะคะ ตามคัมภีร์ เช่น เปรตที่ต้องกินแต่ของเหม็นๆ ของปฏิกูล
หู มีแบบนั้นด้วยเหรอครับ
มีค่ะ เรียกว่าคูทะคาตะเปรต ตามความเชื่อก็เป็นว่าผลมาจากการพูดโกหก หรือเปรตที่มีไฟลุกท่วมตัวตลอดเวลา อัคคิชาลเปรต อันนี้ก็ว่ากันว่ามาจากกรรมที่ไปลบหลู่ผู้มีพระคุณหรือทำร้ายพระสงฆ์องค์เจ้า
โห ฟังดูแล้วคือรูปแบบการลงโทษนี่มันสอดคล้องกับบาปที่ทำไว้เป๊ะๆเลยนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเรื่องเล่าตามท้องถิ่นนี่ก็ได้ยินบ่อยมาก อย่างเปรตวัดสุทัศน์ที่กรุงเทพใช่ไหมคะ ที่ว่าเป็นเศรษฐีขี้เหนียว
อ่า ใช่ค่ะ เรื่องนั้นดังมาก
แล้วก็ทางใต้ก็มีประเพณีชิงเปรต ในงานเดือน10ที่ลูกหลานทำบุญให้บรรพบุรุษ แล้วก็ให้เปรตด้วย
ใช่ค่ะ ประเพณีชิงเปรตนี่สะท้อนความเชื่อเรื่องการอุทิศส่วนกุศลได้ชัดเจนมาก คือเชื่อว่าช่วงเวลานั้น เปรตจะได้รับการปลดปล่อยชั่วคราวให้มารับส่วนบุญได้ เรื่องเล่าพวกนี้มันตอกย้ำว่าเปรตไม่ใช่แค่ผีหลอกวิญญาณหลอน แต่มันเป็นเหมือนอุทาหรณ์นะครับ เป็นเครื่องเตือนใจเรื่องผลของการกระทำ
เน้นเรื่องความโลภความเห็นแก่ตัว การไม่รู้คุณคน
ถูกต้องค่ะ ดังนั้นความเชื่อนี้เลยเน้นเรื่องการให้ทาน การทำบุญ อุทิศส่วนกุศล เพราะเชื่อว่าเป็นทางเดียวที่จะช่วยให้เปรตพ้นทุกข์หรือบรรเทาทุกข์ลงได้ เสียงเปรตร้องขอบุญขอข้าวกิน หรือมาเข้าฝันญาติให้ไปทำบุญให้
อืม ใช่ค่ะ
มันกระตุ้นความรู้สึกสงสารแล้วก็กลัวไปพร้อม ๆ กันเลย
ค่ะ ในมุมมองทางสังคมวิทยาหรือจิตวิทยาเนี่ย อาจจะมองว่าเปรตเป็นภาพสะท้อนความกลัวในใจคน คือกลัวผลของกรรมชั่ว กลัวบาป ความรู้สึกผิดที่อาจจะซ่อนอยู่ลึกๆ แล้วในสมัยก่อนความเชื่อเรื่องเปรตก็เป็นเหมือนกลไกควบคุมสังคมอย่างหนึ่งทำให้คนกลัวไม่กล้าทำผิดศีลธรรม
อ่า จริงด้วยครับ
อาจจะพูดได้ว่าเรื่องเปรตนี่มีไว้สอนคนเป็นมากกว่าหลอกคนตายจริง ๆ
น่าสนใจนะครับว่า ถึงแม้เวลาจะผ่านไปยุคสมัยเปลี่ยนไป แต่เรื่องเปรตก็ยังอยู่ยังไม่หายไปไหนเลย ยังเห็นมีการเอาเปรตมานำเสนอในสื่อสมัยใหม่เรื่อยๆนะครับ ทั้งหนังละครอย่างเปรตวัดสุทัศน์ที่เคยดังมากๆ หรือการ์ตูน หรือแม้แต่ในโซเชียลมีเดียก็ยังมีคนแชร์เรื่องหรือประสบการณ์เกี่ยวกับเปรตอยู่บ้าง
คือถึงแม้ว่ารูปแบบการเล่าเรื่องอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย บางทีอาจจะเน้นความน่ากลัวสยองขวัญมากขึ้น แต่แก่นแท้ของเรื่องที่เปรตพยายามจะสื่อสารเรื่องผลแห่งกรรม และความรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองเนี่ย มันยังคงฝังอยู่ในวัฒนธรรมของเราอยู่ค่ะ
ครับ สรุปได้ว่าเปรตในความเชื่อของไทยเราเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ที่เกิดจากกรรม โดยเฉพาะกิเลสพวกความโลภความตระหนี่ ความอกตัญญู
ค่ะ
เรื่องราวของเปรตก็เลยทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนด้านมืดของใจคน แล้วก็เป็นเครื่องย้ำเตือนให้เราเห็นคุณค่าของการทำความดี การให้แล้วก็ความกตัญญูนะครับ
ใช่เลยค่ะ ทีนี้มันก็มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า การที่เรื่องเล่าของเปรตมันยังอยู่ยังถูกเล่าซ้ำๆในรูปแบบต่างๆ เนี่ย ไม่ว่าเราจะเชื่อเรื่องภพภูมิหลังความตายจริง ๆ หรือเปล่าก็ตาม มันอาจจะกำลังบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความปรารถนาลึกๆของมนุษย์หรือเปล่า ที่ต้องการจะเชื่อว่าการกระทำในชีวิตนี้มันมีความหมาย มีผลตามมา หรือมันอาจจะเป็นแค่เครื่องเตือนใจที่ทรงพลังที่สุด ที่ทำให้เราใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างมีสติ แล้วก็รับผิดชอบต่อสิ่งที่เราทำมากขึ้น